สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีทุกท่านจ้า นี่มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง พ้อกันในเสาร์ของวันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 จ้ะ มื้อนี้สาวป๊อบพาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาตามหาเห็ดก่อเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดที่เกิดใหม่ก็เริ่มเห็นแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดหน้าแหล่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกน้อยออกหลายเนาะจ้ะ ก็คอยลุ้นคอยติดตามสาวป๊อบจ้ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง เห็ดก่อแดงจ้ะ สวยๆเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เป็นน้อยๆ ไก่มาได้จ้ะ ดอกที่สามจ้ะพี่น้อง พูด เป็นเห็ดก่อแดงเด้อจ้ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เห็นเห็ดใหม่เกิดเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิออกน้อยออกหลายเนาะจ้ะ เป็นเห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง ขาเอาไปตัดทีหลังเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ย พุ้นอีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกอันนี้งามจ้ะพี่น้อง พี่ โอ้ย งามเลยจ้ะ เป็นเห็ดก่อแดง โอ้ย มุมนี้ได้หลายดอกเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มันดอกใหญ่หนึ่ง ดอกงามเลยจ้ะ เป็นเห็ดก่อแดง โอ้ย ป๊าด แต่ว่าครึ่งหนึ่งบ่ค่อยเอาไปเลยเด้อจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ ตูมนี่ บานบักเกือบ บานบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง แบบงามเลยจ้ะ พุ้น อ้าว เช้านี้หมานเห็ดก่อเลยเด้อจ้ะ ฮ่มเดียวเด้อจ้ะ บ่ทันได้ไปทางใดจ้ะพี่น้อง ลุ้นต่อฮ่มที่สองไปนำกันยาวๆจ้ะพี่น้อง หมายที่สองจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องดอกพี่น้องจ้ะเนาะคือบ่ดอกใหญ่ๆพอเดี๋ยวเต็มตาไว้ไว้ไงอีกแล้วจ้ะดอกงามๆจ้ะพี่น้อง แต่ดอกน้อยๆผมที่สามเลยจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องเห็ดที่ว่าสิเห็น เกิดใหม่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายเด้อจ้ะเห็นแล้วจ้ะพี่น้องเป็นแดงๆเลยจ้ะ กอแดงจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกนี้ ดอกงามเลยจ้ะ ขับรถมาพ้อเห็ดแดงย่างจ้ะพี่น้อง สองดอกดอกน้อยมันกำลังขึ้น งามเลยจ้ะ ขับรถมาพ้ออยู่ข้างทางจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดกอแดงเด้อจ้ะ มันนี่มันสีแดงแต่เสาเลยจ้ะพี่น้อง จ้า มันเป็นดอกหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องแนมเห็นอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง ตุ้มหนึ่งจ้ะพี่น้อง ตุ้มหนึ่งจ้ะ โอ้หมานสีแดงเด้อรถมาข้างทางเลยจ้ะพี่น้อง กอแดงจ้าหลังซ้ำจ้ะพี่น้องสีแดงคือกันเด้อจ้ะ โอ้เห็ดผึ้งขาวจ้ะ พอหลายชนิดอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ ตัวนี้ก็สิทำไมเป็นสีพี่น้อง เห็ดหนาเลยจ้ะ มาออกหน่อยเถอะเนาะ อีกดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง เห็ดหลังซ้ำจ้ะเห็ดกอแดงจ้ะ ตุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง หนึ่งตุ่มจ้า ดีดีเลยจ้ะ อยากได้ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องมันถึงจะเต็มตาไว้อันนี้ดอกหน่อยน่านเต็มจ้ะเห็นแต่หัวเป็นแดงๆจ้ะพี่น้อง ดอกนึง นิดก็ใบตองตุ่นๆแม่นบ่ อู้แม่น พุ่น แบบสวยเลยจ้า สีแดงสดใสจ้ะพี่น้อง ลุยจ้าลุย ดอกนึงจ้ะ พี่น้องดอก กอแดงจ้ะนี่ดอกหนึ่งโอ้พี่อีกดอกหนึ่ง พูนเป็นแดงๆจ้ะพี่น้องเอาพอแล้วจ้า สองดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่จ้ะพี่น้อง อัน กิ่งกือเพิ่นเฝ้าไว้เลยจ้ะ กอแดงจ้ะอยากได้รุ่นนี้เลยจ้ะพี่น้อง เต็มตาไว้จ้ะ ตุ่มหนึ่งงามๆจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะ นี่แต่หัวเป็นจ้ะ สวยจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดกอแดงล้วนๆเด้อจ้ะมื้อนี้คุยนำกันจ้ะ ขาลายเลือดจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ปกติโฮมนี่เพิ่นสิออกหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ปีนี้ออกบ่หลายจ้ะเห็ดผึ้งขาลายจ้ะพอเห็ดยังเอามันไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกบักใหญ่นี่เมื่อกี้นี่แนมบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้องย่างกายเลยจ้ะ กลับมาวนข้างนี้จังค่อยเห็นจ้ะพี่น้อง เห็ดกอจ้ะตุ่มนึงจ้ะ ตุ่มงามๆจ้ะพี่น้อง ผึ้งขาวโอ้ผึ้งขาวจ้ะพี่น้องผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะ เห็ดผึ้งขาวจ้ะพี่น้อง แต่ว่าใบตองบ่ปกคนจ้ะ ดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง ขาวจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่อีกจ้ะ พี่อีก ออกมันแปลนเลยจ้ะพี่น้องนี่ ผึ้งขาวเด้อจ้ะพี่น้องเป็นยางไก่จ้ะพี่น้อง ดอกแยบใหญ่นี่ <laughs> เป็นเห็ดผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะพี่น้องบานงามๆเลยจ้ะอุ้ยจ้า โอ้ย มันมีดอกหน่อยนั่นดอกหน่อยก็สิเอาออกเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า ถือเพิ่นละจ้ะ ดอกนี้จ้ะ ตูมงามไหมจ้ะพี่น้องโอ้ย ดอกนี้จ้ะ นี่จ้ะ แกงแสบเด้อจ้ะเห็ดดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แม่บ่ค่อยปานใดเด้อจ้ะเพราะว่า มันสีคือใบตองจ้ะพี่น้อง ลุ้นความหมานนำกันไปยาวๆจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ไปเครื่องกระตาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หลักๆก็จะเป็นเห็ดกอเห็ดผึ่งขาวเห็ดผึ่งไข่เลยจ้ะพี่น้อง ถุงนึงจ้ะ ของเพิ่นเคยออกเด้อจ้ะอ๋อตุ๊กตา ใบตองตุนๆจ้ะพี่น้อง แม่มาเห็นแต่หัวเพิ่นขาวๆ ปาด เป็นเงาเลยจ้ะ โพดโพ โอ้ยจ้ะพี่น้อง แต่ดอกงามๆจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ข้ามหน่อยจ้ะ เห็ดกอจ้ะแน่มาเห็นดอกนึงจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ ตัวนึงจ้ะ เห็ดนาเลจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้องโอ้ยไต่ขอนใหม่ ตูมหนึ่งจ้ะ ตูมหนึ่งจ้ะพี่น้องเห็ดหน่อยบอกห้อยกระเลียเด้อจ้ะพี่น้อง หลังซ้ำจ้ะพี่น้อง งาม ตูมใหญ่ๆงามๆอวบๆเลยจ้ะ เห็นแต่หัวเป็นแดงๆ เห็ดก่อจ้ะ สวยๆจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนละไม้ไปเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง หลักๆมันนี่ก็เห็ดกอละจ้ะ เกือบเต็มตาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเสาร์นี่ ผลขาลายจ้ะ ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอก เห็ดนาแรงปลายฝน ปลายฤดูนี่สิดอกใหญ่ดอกงามเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย มันคาตุ๊กตาเห็ดปลายฤดูจ้ะพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาว สิดอกใหญ่ดอกงามเด้อจ้ะ ดอกงามจ้ะพี่น้อง ขาพี่น้อง โพดโพขาเห็ดเผาครึ่งหนึ่งจ้ะพี่น้องครึ่งหนึ่งก็เอาดอกงามอยู่จ้ะ ตูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง มนเพิ่นสิออกใหม่บ่จ้ะพี่น้องนี่อีกจ้ะ ค่ะ เห็ดปลายฤดูนี่ดอกใหญ่ดอกงามเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งงามจ้ะหมานสารพัดอยู่เด้อจ้ะพี่น้องมัน อุ้ย <laughs> ไข่จ้ะพี่น้องโอ้ไม่มัก จ้ะงามๆจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะ เป็นขาวเป็นไข่คือเก่าจ้ะพี่น้อง ย่างไปเรื่อยพอไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง เห็ดลังสำจ้ะตัวนี้ เอาจ้ะ โอ้ เอากระตาตั้งไว้โลดเพิ่นจ้ะ เลยย่างมาเลาะเบิ่งว่าเพิ่นออกบ่ออกเด้อจ้ะพี่น้องย่างไปมันได้เห็นแต่เห็ดจ้ะพี่น้องเห็ดลังสำ โอ้ผุนอยู่เทิงอีกกระตาก็บ่ได้เอามา ตัวนี้เป็นเสื้อจ้ะ ดอก ดอกดอก ดอกนึงจ้ะ อะไรจ้ะพี่น้อง ขึ้นใหม่ ผุนอีกจ้ะ ปาดพี่น้อง โพดโพโมแตง แน่จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ปื้ย จ้ะ แม่นมากจ้ะพี่น้อง มันใหญ่คักใหญ่แน่แถวบ้านนี่ โพดโพอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ดอกมาเลยจ้า ต้องเพิ่งไว้แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย โมเมน <laughs> เห็ดขี้กระเดือนจ้ะ นี่จ้ะ ขาลายจ้ะพี่น้อง ออกใหม่ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้อง เห็ดเอ้ย ผึ้งขาลายจ้ะ โอ้ มาออกคักออกแน่แท้จ้ะพี่น้อง โพดโพ แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง ย้อนแสงให้เด้อจ้ะพี่น้อง ขาตะปุแห่งผู้ เอาเปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เต็มไปแล้วเด้อจ้ะ ตาหนึ่ง เต็มแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้อง 2 โมงกว่าๆ เต็มตาไปที่เรียบร้อยจ้ะ หลักๆก็จะเป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดกอแดงจ้ะพี่น้อง แหน่เห็นไกลๆ เห็ดแดงครามจ้ะพี่น้อง ขึ้นมามีดอกเดียวเนาะ งามนะจ้ะ เห็ดเผิ้งแดงครามจ้ะพี่น้อง สวยๆจ้า ดอกแบบใหญ่ เห็ดลังสำดอกนี่จ้ะพี่น้อง ว่ามันดอกใหม่ ผู้ งามเลยจ้ะ พี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลาย เป็นหมู่เป็นหมู่เลยจ้ะ โพดโพให้มันจ้ะ โอ้ โอ้ยจ้า นี่จ้ะ หมู่เดียวเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เป็นหมู่เลยจ้ะ โพดโพ เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง อ๋อ สำหรับคลิปวันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ปล่อยมื้อนี้เต็มแต่เช้าจ้ะพี่น้อง เต็มแต่ 2 โมงกว่าๆ เอา ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้เอามาตาหนึ่งก็เต็มไปตาหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ หลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดก่อแดงแหละจ้ะพี่น้อง เอา ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอลังการสุดยอดอีกคือเก่าเด้อจ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มื้ออื่นคอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะ ว่าสาวป๊อบสิพาไปป่าใดหมายใดจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปใหม่จ้ะพี่น้อง มื้ออื่น